สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็จะเดินทางไปสวนยางพาราเราครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่สวนยางนะครับวันนี้เราจะเอายางไปขายครับว่าวันนี้เราจะได้ ยางพาราก้อนราคาเท่าไหร่นะครับ นี่เส้นทางที่เข้าสวนครับ ทางนี้ก็ เทด้วยคอนกรีตครับเดี๋ยวก็เป็นดินลูกรังแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับดินลูกรังแล้วครับ <laughs> นี่ครับทางเข้าสวนโอ้ฝนตกทุกวันครับคุณผู้ชมโอ้ได้ วันนี้ก็เข้าวันที่เท่าไหร่ในวันที่13แล้วมั้งครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอดูนาฬิกา มองไม่เห็นวันที่13แล้วครับ13 กันยายน66ครับคุณผู้ชม เอาเราไปกันเลยครับว่า โอ้รู้สึกว่า ถนนชุ่มชื้นครับฝนน่าจะตกตอนกลางคืนครับ ดูบนดอยครับมีแต่หมอกครับ หมอกสวยงามมากครับบนดอย ก็สวัสดีครับดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ ผู้ภาษาพื้นเมืองจางนะครับ <laughs> เจ้าเหนือ หลายๆท่านนะครับวันนี้ผมก็คงจะพา พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เดินทางไปสวนยางผมครับ สองข้างทางนี่ก็จะเป็น นาภูเขาครับ นี่ครับนาภูเขา โอ้นาภูเขานี่เขาท่าดีครับ โอ้นาภูเขา โอ้นาภูเขานี่ก็จะเป็น นาตีวานครับคุณผู้ชม เป็นนาหวานครับคุณผู้ชม สมัยนี้ก็คงจะหา นาปลูกยากแล้วครับเพราะว่า ขาดแคลนแรงงานครับ โอ้ถนนหนทางปีนี้รู้สึกว่าดีครับ ถนนไม่แฉะครับ ถนนลูกรังเนี่ยถ้าเราทำร่องน้ำข้างๆนี่นะครับให้ดีๆนะครับฝนตกยังไง ถนนก็ไม่แฉะนะครับ ปัญหาที่แฉะก็เพราะว่า ข้างทางระบายน้ำไม่ดีเนี่ยครับถนนเลยแฉะนะครับในดูถือว่าใช้ได้ครับ ถนนแบบนี้นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอย่างไรนะครับเพราะผมไม่ได้เข้าสวนมาเป็นเกือบเดือนแล้วครับคุณผู้ชม มัวแต่ไป ทำงานอยู่ที่สวนอำเภอเวียงสาครับตอนนี้สวนในเมืองครับสวน ตำบลเลืองนะครับ ตำบลเลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ แต่ก็ไม่ได้ติดในเมืองหรอกครับก็ไกลอยู่ครับเพราะว่า ตัวเมืองจริงๆก็ เลยจากนี้ไปก็ประมาณ20 กิโลเมตรนะครับ นี่เราเริ่มเข้าสวนแล้วครับโอ้เส้นทางดีไหม เส้นทางก็ค่อนข้างถือว่า นี่ครับเขาจะติดลมก็แถวๆนี้แหละครับคุณผู้ชมนี่แถวๆนี้นะครับรู้สึกว่า ถนนจะโดน รู้สึก น้ำจะไหลกลางถนนนะครับท่านผู้ชมดูครับดูร่องน้ำเนี่ย แบบนี้เนี่ยโอกาสที่ถนนจะติดลมเนี่ยเยอะครับคุณผู้ชม นี่แสดงว่าร่องน้ำ ตื้นนะครับร่องน้ำข้างๆนะไม่ดีนะครับ ทำให้น้ำไหลกลางถนนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ร่มรื่นครับ ต้นยางก็ เป็นอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์เขาเรียกอุโมงค์ต้นยางพารา ถนนเส้นนี้ก็เหมือนกันครับดูข้างทางดูน้ำจะไหล กลางถนนนะ สองข้างทางชุมชนก็จะเป็นปลูกข้าวโพดครับมีบางเจ้าก็ปลูกข้าวโพดนะครับ น่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ตอนนี้ก็คงจะเข้าสวนผมแล้วครับคุณผู้ชม มาดูว่า ทางสวนผมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้งนี้ก็คงจะ นี่น้ำไหล ใน ดูน้ำ พาเอาก้อนหินที่ผมถมมานะครับมาลงมาข้างล่างนี่ครับโอ้โหปีนี้จะต้อง หาดินหาไม่ใช่หาดินหรอกครับหา โอ้โหปีนี้ฝนเยอะครับดู เขาทำลาย โอ้โหดูร่องนะครับ นี่ก้อนหินที่ผมถมไว้นะครับไม่มีเหลือเลยครับดูผู้ชม โอ้โหงานนี้ครับ ดูเขาพาก้อนหินผมไปหมดเลยครับปีนี้ก็ต้องมาถมอีกครับ โอ้โหถ้าได้ก้อนหินเบอร์ใหญ่ก็ดีครับแต่หายากนะคุณผู้ชมผมจะได้ก้อนหินเล็กๆแบบนี้แล้วครับ ปีนี้ต้องเสียเงินถมถนนอีกแล้วครับผู้ชมนี่ครับ ด้านนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหต้องถมอยู่ดีครับน้ำเยอะครับปีนี้นะครับผมดูนะ พอดีแล้วครับที่เรามาไม่ติดลมข้าง ล่างนะครับไม่น่าติดเนาะ โอ้เดี๋ยวหน้าแล้งเนี่ยต้องถมโอ้คนงานเอายางมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมต้องเร่งขึ้นครับไม่งั้นผม รถผมติดลมแน่ๆเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องเร่งขึ้นครับ ไม่งั้นอันตรายครับ ไปเลยครับออกแรงๆเลยครับ เข้าถ้ำแล้วครับนี่คุณผู้ชม อย่าให้ติดลมครับติดลมเลยตายแน่ครับคุณผู้ชม โอ้ไปแล้วรอดแล้วครับเรารอดแล้ว เรารอดเรารอด งานนี้เราสบายแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ โอ้ งานก็มาเก็บยางโอ้ยางคงเก็บไม่เสร็จนะผมว่าได้น้อยนิดเดียว เดี๋ยวเราถอยรถ ถอยรถให้เป็นเรื่องเป็นราว เอา เราปิดแอร์รถแล้วก็เปิดประตูแง้มหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวยุงจะเข้าครับ เดี๋ยวต้องจุดยากันยุงแล้วกันผู้ชม ก็ถือว่า เราสำเร็จครับมาถึงที่หมายได้สำเร็จครับเดินทางจากปากทางมาก็ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีก็ถือว่าไวอยู่ครับคุณผู้ชมนี่ครับบรรยากาศ อ๋อเก็บได้กี่ถุงเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 อ๋อ 11 ถุงนั่นน่าจะพอแล้วผมว่านะ แต่รู้สึกว่าเด็กๆ เขาไม่อยู่นะคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่านี่คือบรรยากาศสวนผมครับ วันนี้ได้เข้ามา ถามว่าหญ้ารกไหม ก็น่าประมาณสัก 70% ครับ จะได้มาตัดอีกแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปขายยางได้ราคาเท่าไหร่ คลิปนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ โอ้ คุณผู้ชม นี่ผมปลูกต้นนี้ด้วยครับ ด้านหน้าผู้ชมนี่ก็คือเป็นต้นโกโก้นะครับ นี่โกโก้ผมปลูกมาประมาณเกือบ 4 ปีแล้วคุณผู้ชม นี่ต้นขนาดนี้ครับ คงจะลาท่านผู้ชมแถวต้นโกโก้เนี่ยครับ นี่เราปลูกแถวโกโก้ ต้นยางพารานี่ครับ หลายต้นอยู่ประมาณ 100 ต้นได้ครับ นี่ครับต้นโกโก้ นี่ต้นโกโก้นะคุณผู้ชมนี่ครับ เราปลูกเราก็ใส่ปุ๋ยด้วยครับ นี่พอแตกใบใหม่ครับ เริ่มแตกแล้วครับ ก็ปีนี้อยากเห็นลูกเขาครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ